สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้มีเมนูมาแบ่งปันอีกแล้วเป็นเมนู ตับไก่นะครับผัดพริกสามสีนั่นก็คือนี่เลย โอเค ส่วนผสมต่างๆนะครับโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสามารถเลื่อนลงไปดูได้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าก็ดูไปตามขั้นตอนเลยนะครับเปิดไฟก่อนเลยอันดับแรก น้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันสำหรับผัดขออนุญาตเปิดที่ดูดควันนิดนึง เพราะว่าควันมันจะเยอะ อันนี้เป็นเครื่องผัดนะครับเครื่องผัดก็จะมีพริกไทยเม็ดโขลกกับกระเทียมนะครับแค่พอแหลกนะครับ นี่นะฮะ เริ่มหอมแล้วนะครับแล้วก็มันจะหนืดที่ปลายตะหลิวนั่นก็คือว่ามันจะเริ่ม มีความกรอบเล็กๆนะครับในส่วนที่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเราก็เอาตับไก่นะครับที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กเอาไว้ ลงไปผัดได้เลย กรณีนี้คือโจ๊กหั่นเป็นชิ้นเล็กนะครับ ถ้าใครที่ใช้เป็นก้อนๆใหญ่ๆเลยอยากให้สวยงามต้องเอาไปลวกก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ค่อยๆกลับนะครับ ไม่ต้องคนมากนะครับกลับแค่ให้โดนความร้อนสักครู่หนึ่งก่อน โอเค จะสังเกตว่าจะเริ่มสุกเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็โอเคละ เมนูนี้ต้องใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับ นี่นะครับพอเริ่มสุกแบบนี้นะครับเราจะใส่น้ำล้างโคกนะครับก็คือน้ำที่เราใส่หลังจากที่เราโขลกเครื่องผัดเรียบร้อยแล้วนะครับลงไป ใช้ไฟแรงนะครับตรงนี้ พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งเราจะเริ่มปรุงรสนะครับเริ่มจากน้ำปลานะครับ นี่เป็นซอสถั่วเหลืองนะครับ ตัดน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรม อ่ะพอเดือดแรงๆก็สามารถคนได้แล้วนะครับให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตับไก่เนี่ยถ้าเราเห็นว่าข้างนอกลักษณะสุกแบบนี้นะครับเราควรผัดต่ออีกสักพักใหญ่ๆนะครับเพราะว่าจะสังเกตได้ว่ามันจะมี เลือดซิบๆอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ ซึ่งเราควรทานทานสุกนะครับก็คือทำให้มันสุกก่อน เพราะว่าค่อนข้างเสี่ยงเชื้อโรคต่างๆ โอเคครับ พอไก่เราเริ่มสุกนะครับเจ้าตับไก่ก็ใส่พริกนะครับทยอยใส่ได้เลย เริ่มตั้งแต่สีเขียวก่อนนะครับ พริกหยวก ก็ ชี้ฟ้าแดงนะครับ ถ้าใคร ชอบคลุกน้ำอย่างอย่างโจ๊กเนี่ยโจ๊กจะเติมน้ำอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่า ชอบเอาไปคลุกกับข้าวนะครับมันจะค่อนข้างอร่อยเวลาที่เราผัดเมนูแบบนี้นะครับน้ำมันจะข้นๆนัวๆนะครับ สามารถหั่นต้นหอมเป็นท่อนใส่ไปได้นะครับถ้าใครที่ชอบกลิ่นของต้นหอม โอเค ผัดสักครู่หนึ่งจนพริกเริ่มมีกลิ่นออกมานะครับเขาจะสุกก็ เตรียมตัวตักใส่จานครับ ปิดไฟได้ เสร็จเรียบร้อยครับผมเมนูตับไก่ผัดพริกสามสีง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับส่วนผสมอัตราส่วนต่างๆเพื่อนๆลงไปดูที่รายละเอียดใต้คลิปนะครับโจ๊กจะจดเอาไว้ให้ก็สามารถลองทำทานได้นะครับเมนูง่ายๆน้องๆหนูๆก็สามารถหัดทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำที่บ้านก็ควรมีผู้ปกครองดูหน่อยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย